สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญา วันนี้อยู่กับช่วง Battle Spirit Saga นะครับ นี่ก็เป็น Battle Spirit ที่เรารู้จักกันนี่แหละ แต่เป็นอีก format หนึ่งนะครับ เป็น format ที่มีในฝั่งของโซนยุโรปนะครับ ที่เขาเพิ่งไปเปิดตัวใหม่ เรียกว่าเป็นการ rebrand หรือเปล่าไม่อาจทราบได้ ใครที่รู้ข้อมูลก็มาเสริมได้นะครับ ผมรู้แค่ว่ามันมีการเปิดตัวของ Battle Spirit Saga ในฝั่งของโซนยุโรป รู้สึกว่าทัวร์ครั้งแรกจะมีเงินรางวัลอยู่ที่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์นะฮะ เกมที่เราเล่นวันนี้ก็เล่นผ่านเว็บไซต์ ใครที่สนใจก็กดลิงก์ไปเล่นได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test deck ธาตุแดงกัน กดตรงนี้ครับเพื่อหาคู่แข่ง เราก็รอสักครู่ครับ อ่า นี่มาแล้ว เจอกับผู้เล่นญี่ปุ่นท่านหนึ่งครับ กดตกลง มาขอเจอหน่อย เราจะเล่นเป็น deck ธาตุแดงนะครับ สุดหล่อเท่ของเรา ขอเบียวบชินดันสักหนึ่งวันก่อน <laughs> เปิดมาก็จะได้จั่วการ์ดสี่ใบนะครับ เราสามารถเปลี่ยนมือได้ โอ้โห โอเคดูดีอยู่ เราก็รอดู field อีกฝ่ายฝั่งนี้ เรียกออกมาครับ เป็นดราก้อนกัปตัน เผ่าดราโกนอยครับ พลัง สามพัน เราก็มีเหมือนกัน ไอเราก็มือใหม่ซะด้วยสิ อ่ะ ทีนี้ก็เข้า turn เราครับ มันก็จะมีสตรง step อยู่ เจ็ด step นะครับ สมัยก่อนนี่คือเบียวครับ ไปเล่นกับเพื่อน start step call step draw step refresh step แม่วันๆยังหวานอยู่ เข้า turn ของเราครับ การที่เราจะเรียกไอ้พวกสไปลงสปิริตออกมาได้นี่ต้องจ่ายค่า cost นะครับ เป็น core เราก็เรียกออกมาครับ จ่าย core ไป สอง เม็ด แล้วก็เอา core หนึ่งเม็ดนะครับ มาแปะไว้ที่สปิริตของเรา เพื่อที่จะไม่ให้มันตายห่า ในครั้งนี้เราจะเอาสักประมาณ หนึ่ง เม็ดพอครับ แล้วก็จะไล่เป็น Nexus อันนี้เป็น Nexus นะครับ field เหมือนกับการ์ดเวท field ในยูกิ ใบนี้ยังไล่ไม่ได้นะครับ ค่า cost ไม่พอ เราจะไล่เป็นใบนี้แทนละกัน เอาให้คุ้ม อ่ะ เสีย cost ไป สอง เม็ดครับ เป็น core ไอ้ Nexus ไม่มี core ก็ยังอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าสปิริตไม่มี core มันจะตายห่าไป เราจบ turn แต่เพียงเท่านี้ครับ ดูทรงแล้วตีอีกฝ่ายไม่น่าจะไหว จบ turn กันก่อน แล้วก็เป็น turn อีกฝ่ายครับ เป็นช่วง refresh step call อีกฝ่ายก็กลับมาครับ แต่เป็น Nexus ครับ Scorch Battlefield สปิริตสีแดงทุกตัวบวก บี พี หนึ่งพัน จบ turn เลยไหมครับ หรือว่าจะตี เราก็รอครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างเงียบเหงาครับ มันต้องค่อยเป็นค่อยไป ใครที่มีประสบการณ์คร่ำหวอดในเรื่องของ Battle Spirit ก็สามารถมาเสริมได้นะครับ เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ วันๆกูก็เล่นแต่ยูกิ อันนี้เป็นอะไรวะ ใช่ Bird ไหมครับใบนี้ เซตยังไงเอ่ย เซตยังไงลูก Burst when you lose life เนี่ย Burst เมื่อเราเสีย life มันมี step ให้เซตไหม ไม่น่าจะมีนะครับ turn นี้เราจะเรียกเป็นกัปตันมังกรครับ จ่าย cost ไปหนึ่งครับ ซิมโบเนฟิลสามารถเอามาลดค่า cost ให้กับสปิริตของเราได้เข้าที่จำได้ เข้า Attack Step ครับ ส่งไอ้มังกรจิ้งเหลนไปตี ไปเลยลูก เวลาสปิริตสั่งตีในเกมนี้ก็จะเป็นเอียงๆนะครับ เราก็รออีกฝ่ายเขาไล่แฟดครับเยดโดแลนไม flash timing บวก บี พี เหรอครับ หรือว่าเป็นการสั่งใช้เอฟเฟกต์เลือกสปิริตหนึ่งตัวที่ บี พี สามพัน หรือต่ำกว่าทำลายการ์ดใบนั้น What the hell Yes do เกิดอะไรขึ้น What อีกฝ่ายเขา มึงทำอะไรพี่ ดูไม่ทันครับเมื่อกี้ เราจะไม่ขอไล่แฟดนะครับ เราจะตีซ้ำอีกฝ่ายไปอีกหนึ่งครั้ง โอ้ นี่คือพลังชีวิตนะครับ เขาเหลืออยู่ สี่ เม็ดครับ ต่อไปก็สั่งตีด้วยแดร็กโนสุดหล่อเท่ของเราครับ ป้องกันไหมครับ มันคงไม่มีสปิริตมาป้องกันแหละครับ อาการนี้ก็เข้า life ไปเต็มๆ หล่นมาแล้วครับ เหลืออยู่ สาม เม็ด จบ turn ครับทีนี้ เข้าสู่ turn ของอีกฝ่ายครับ เยดโด call เพิ่มขึ้นอย่างเยอะฮะ ถ้าเขามีการ์ดดีน่าจะพลิกเกมได้อยู่ เชดเลนิโดทำไมหน้าตามึงคุ้นจังวะทำการเพิ่ม call ครับเป็น สามพัน บี พี ตีเลยไหม ดูทรงแล้วเขาไม่น่าจะตีเราตาย turn นี้นะครับ อีกฝ่ายเขาคงไม่มีการ์ดโหดๆหรอกมั้ง เรียกเป็นเบลดไดโนพาราซอร์เอฟเฟกอะไร Confront Confront นี่ก็คือเอฟเฟกทะลวงนะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ตีอีกฝ่ายต้องสั่งป้องกัน แต่ไม่เป็นไรครับ กูไม่มีไอ้นี่ กูไม่มีสปิริตไว้บล็อกครับพี่ ตอนนี้ยังอยู่ที่ main step อยู่นะฮะ เข้าสู่ Attack Step ครับ ส่งไดโนเสาร์มาตีเรา ใช้เอฟเฟกต์ใจ soul call แล้วหรือยังไง ดูไม่ทันครับ เอฟเฟกต์อะไรเอ่ย เราก็ไม่มีอะไรให้ใช้นะครับ จะปล่อยเข้า life เราโดยตรง แล้ว life ก็จะตกมาที่ reserve ที่เห็นเล่นอยู่นี่คือมั่วทั้งนั้นเลยนะครับ เข้า turn เราครับจั่วไพ่อ่าเป็น refresh step เราจะเรียกออกมาเป็นแดร็กโนสุดหล่อที่ค่า cost แสนจะน้อย จ่าย cost ไปหนึ่งครับ แล้วก็แปะ call ให้ไอ้แดร็กโนไอ้ใบนี้มีเอฟเฟกต์ช่วยในการย้าย call นะครับ แต่เรายังไม่ใช้ หลังจากนี้ก็เราจะไล่เป็น Nexus ครับ เปิดด้วย Scorch Battlefield จ่าย cost ไป สอง เม็ดครับ แล้วก็จบ main step ไปเลย เข้าสู่ Attack Step ครับ ส่งไอ้มังกรจิ้งเหลนสุดหล่อเท่ของเราไปตี life เหลืออยู่ สาม เม็ดครับ ไม่ป้องกันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว ป้องกันหรือเปล่าครับพี่ อ้าวไอ้เหี้ยติด <laughs> กูก็ว่าอยู่ไอสัตว์ติดแฟตแล้วอยู่เดี๋ยวรอเขาบล็อกนะครับถ้าเขาไม่บล็อกก็เหลืออยู่สองเม็ดหน่อๆนี่กล้าขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอจบ turn ครับ และเป็น turn ของอีกฝ่ายครับ core ใน reserve อีกฝ่ายก็อย่างเยอะเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาจะพลิกเกมได้หรือเปล่า เอฟเฟกอะไรจ๊ะ What เกิดอะไรขึ้น ยังอยู่ที่ main step ครับ โอ้ ยีด เรียกออกมาเป็นนิวล่าดากอนอันโดเมดาครับ art อย่างเท่ครับ cost หกเอฟเฟกอะไรจ๊ะสปิริตหนึ่งตัวที่ บี พี น้อยกว่า สามพัน หนึ่งใบ แล้วก็ Nexus หนึ่งใบทำลายการ์ดใบนั้นเยส โอ้โหอย่างเท่ฮะ เนบิวล่าแอนโดเมดา อันนี้เป็นเผ่าเผ่า Star Dragon ครับมังกรดาวบวก core ให้สองเม็ดครับ ถ้าพี่บวกอีกเม็ดหนึ่งพี่จะได้เอฟเฟกต์ตึงๆแล้วนะครับโอ้ทำลาย Nexus เราไปเอฟเฟกต์เกมมันก็นะไม่ได้บงได้บิ้วอะไรกูเลยอีกฝ่ายทำการย้าย core เล่นครับตอนนี้ไปเพิ่ม บี พี ให้กับไอ้เบลดไดโนพาราซอร์ของเขาและเข้าสู่ Attack Step เลยนะครับตีมาด้วยไดโนเสาร์ครับเราป้องกันเลยดีไหมถ้ากูเอาไอ้ตัวนี้ไปป้องกันดูทรงแล้วเหมือนจะตุยได้นะครับเนี่ย ใช้ไฟวอลดีไหมวะไอสัตว์เขาสั่งตีมาแล้วนี่หว่างั้นไม่เป็นไรครับปล่อยเข้า ride ก็ได้ ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีอะไร แปลกไป ดูทรงแล้วน่าจะปลอดภัยอยู่ เราสามารถบล็อกได้ ขอไม่บล็อกละกันครับ กูกดยังไงวะเนี่ย ไม่กาดได้ไหมไม่กาดไม่ได้ครับติด effect confront ไอ้นี่มันใช้ได้เลยนี่หว่าส่งแดกโนเราไปป้องกันครับพลัง สามพัน ใช่ไหม เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลืมครับเรามีเอฟเฟกต์ย้าย core อยู่ โอ้ไม่ทันนะ ไอ้นี่ บี พี ห้าพัน ครับเป็นเอฟเฟกต์สั่งป้องกันด้วย มามึงเจอ Awaken กูหน่อยเป็นไง มาเราจะทำการโอน core มาให้ไอ้แดกโนนะครับสี่เม็ดแล้วก็ไปสั่ง ป้องกันนะครับ สี่เม็ดนี่จะกลายเป็น บี พี ห้าพัน แล้วก็บล็อกครับ บล็อก How to block อีกฝ่ายจะใช้แฟดไหมตอนนี้ติดแฟดอีกฝ่ายนะครับ ไม่มีครับ บี พี ห้าพัน มามึงมาแลกกับตัวลูกกระจอกกูซะ มึงเจอลูกพี่แดกโนกูเข้าไป บล็อกดิเออ น่าจะแตกคู่นะครับดูทรง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราจะไม่ใช้แฟดแต่ดูรูปสถานการณ์แล้วทำไมกูแลดูเสียเปรียบอีกฝ่ายอยู่วะเนี่ย ถ้าเราโอนช่วงที่ไอ้ ไดโนเสาร์ตีมามันน่าจะเจ๋งมาก ตีต่อก็ดีนะครับผมจะได้มีไอ้ค่า cost ไว้จ่าย โอเคอีกฝ่ายจบ turn ครับอือหือ call อย่างเยอะนะสภาพ life อีกฝ่ายเหลืออยู่แค่สองเม็ดเท่านั้นครับแต่นี่คือ Battle Spirit อะไรก็เกิดขึ้นได้ครั้งนี้เราจะเรียกเป็นไอ้ Blazing Boar ครับ จ่าย cost ไปสามเม็ด แล้วยังไงต่อครับพี่เอา call มาแปะให้ใบนี้ครับ เลือกสปิริตหนึ่งใบใน trash เอากลับขึ้นมือได้เยโดเอฟเฟกต์ดีนี่หว่า เอ้ยใช้เลย ใช้เอฟเฟกต์ใบนี้เลย return ครับเอาหนึ่งใบขึ้นมือเลือกเป็นลูกพี่ดราโนเราดีกว่า อันนี้ค่า cost น้อยฮะ น่าจะมีประโยชน์นะเรียกเป็นแดกโนสุดหล่อเท่ของเราอีกรอบหนึ่งครับ จ่าย call ไปหนึ่งเม็ดให้มันกี่เม็ดดีวะเนี่ยเราจะโอนให้แดกโนสักประมาณสามเม็ดก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนใจครับเปลี่ยนใจเอายังไงมันก็โอนกลับมาได้ใช่ไหมเราจะเอา มาไว้ที่ Nexus แต่ก็กลัวเทคมันไม่ติดอะดิทำไมมึงหลายใจจังวะอ่ะเปลี่ยนใจครับเปลี่ยนใจเอาเอา call มึงมา ไอ้แดกโน มึงโอนให้เขาก่อนแล้วมึงค่อยย้าย call กลับมาหามึงนะโอเคนะ เข้าสู่ Attack Step ครับตีด้วยหมูป่าสุดหล่อเท่ของเราไปเลยลูก ป้องกันหรือเปล่าครับ อยู่ในช่วงแฟลชของอีกฝ่ายอยู่นะครับตอนนี้ อีกฝ่ายไม่ใช้แฟลชครับ แล้วก็ตีต่อไป ตอนนี้ก็เป็นคิวของการบล็อกนะครับรออีกฝ่ายก็บล็อกโอเคปล่อยเข้า life นะครับเอาเด็กโน่ไปตีอีกดีไหมไม่ครับไม่เราต้องดูสถานการณ์ดีๆเผื่อ turn หน้าเขาบุกมาทีเดียวเราเจ๊งนี่ไม่ได้เลยนะครับได้เปรียบอีกฝ่ายมาตั้งนานและเข้าสู่ turn ของอีกฝ่ายครับตอนนี้เขาก็กำลังคิดไม่ตกอยู่นะว่าจะเรียกอะไรลงมาอีกฝ่ายมีหมูป่าเหมือนกันครับเรียกเป็น Blazing Boar ทำการเสียค่า cost ไปสามเม็ดครับเอฟเฟกก็คือหยิบสปิริตหนึ่งตัวขึ้นมือครับที่เป็นสปิริตสีแดง แน่นอนครับการ์ดที่อีกฝ่ายเลือกขึ้นมือมันก็ต้องเป็นอันโดเมดาสุดหล่อเท่อยู่แล้วชิบหายละกูทีนี้ลูกพี่จะเข้าสู่ Attack Step เลยไหมครับ yes เรียกออกมาครับเป็นอันโดเมดาดากอนเนบิวล่าจ่าย cost ไปซะเยอะเลยนะครับ บี พี เหลือแค่ สี่พัน point เท่านั้นแต่ สี่พัน ของมันนี่คือเวลหนึ่งนะครับนี่คือความต่างของสปิริตที่มี cost เยอะนะครับกับสปิริตที่มี cost ต่ำเฮ้ยอ้าวชิบหายละครับเอฟเฟกต์ของไอเนบิวล่าดากอนครับทำการทำลายสปิริตของเราแล้วก็สั่งตีมาด้วยไดโนเสาร์ครับเราก็ไม่มีตัวการ์ดซะด้วยสิเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่อย่าเพิ่งลืมครับเรามี Flash Timing อยู่ นี่ Flash Timing ของไร่เมจิกครับเป็น Fireball ทำการจ่าย cost ไปสามเม็ดครับอ่ะเอามาไอหมูป่ามึงไม่ได้ใช้ call ตอนนี้ เพื่อบล็อกให้สปิริตของอีกฝ่ายตีไม่ได้ครับแม่ เดี๋ยวกูอ่านเอฟเฟกต์ดีๆก่อนต่ำกว่า สี่พัน ไม่สามารถตีได้ turn นี้โอเคโอเค ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้ได้เอาสั่งตีมาแล้วครับ life เราเลยลดแอนโดเมดานี่ตีได้ส่วนไอ้ลูกกระจอกที่เหลือมันตีเราไม่ได้ครับ บี พี มันน้อย life มันเหลืออยู่เม็ดเดียวเท่านั้นครับเราต้องทำการช่วงชิงมาให้ได้ถ้าไม่ได้ turn หน้าก็เตรียมตัวเจ๊งครับถ้าเราตีเข้า life อีกฝ่ายได้ก็น่าจะสบายแล้วนะครับอืมสภาพ ไอสัตว์ มีคอเยอะแต่ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย ได้เป็น landmine ครับเอฟเฟกต์ช่วยในการทำลายสปิริต บี พี ต่ำกว่า สามพัน ของอีกฝ่ายครับแล้วกูจะไปทำลายไปไหนก่อนเปิดตอนนี้เลยครับ ใช้เป็น landmine ครับจ่าย cost ไปสองเม็ดครับทำการทำลายสปิริตที่มี บี พี ต่ำกว่า สามพัน หรือ สองพัน นี่แหละ วัด ทำลายไปไหนดี ทำลาย ไอ หมูป่าครับ ฮะอ้าวไอซัดกูเลือกเอฟเฟกต์ผิดหรือเปล่าเมื่อกี้มันเป็นการเพิ่ม บี พี ให้อีกฝ่ายเจ๊งครับเป็นช่วง main step ของอีกฝ่ายครับเรียกออกมาเป็นดราโน ทำการจ่าย cost ไปนะฮะแล้วยังไงต่อครับพี่เข้าสู่ Attack Step ทันทีทันใดครับตีมาด้วยมังกรแอนโดเมดาสุดหล่อที่เราก็ไม่มีทางเลือกครับต้องทำการบล็อกเท่านั้นครับเพราะว่ามันติดไอเอฟเฟกต์ของแอนโดเมดาอ้าวไอ้นี่มันแค่เวลหนึ่งนี่หว่าแล้วกูจะไปบล็อกทำไมวะโอเคครับเหลือ life แค่หนึ่งเม็ดเท่านั้นครับถ้าเขาไม่ตีมาก็บ้าแล้ว อ้าวไอสัตว์ไม่ตีมึงนี่กวนตีนนะเพื่อนมึงทำไปทำไมวะพี่มึงต้องเจอไดโนเสาร์กูแล้ว ทำการจ่าย core ไปสามเม็ดครับแล้วก็ มอบ core ให้กับไดโนเสาร์สุดหล่อเท่ของเรานะครับเวลสองอยู่ที่สามเม็ด แล้วก็ให้เขาไปสามเม็ดครับ แล้วก็ ให้กับ Nexus ครับถึงจะไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์อะไรเมื่ออีกฝ่ายไล่รถเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบกูขอบคุณมึงมากครับมันไม่ได้ช่วยอะไรแล้วครับตอนนี้ life อีกฝ่ายเขาเหลืออยู่หนึ่งเม็ด เราก็เหลือหนึ่งเม็ดเหมือนกันเข้า turn อีกฝ่ายครับดูทรงแล้วยังไงยังไงเราก็คงจะแพ้อีกฝ่ายในช่วงของ Attack Step ครับอีกฝ่ายสั่งตีมาด้วย Nebula Dragon Andromeda เราก็ทำการข้าม Flash Timing ไปครับแล้วก็ปล่อยให้อีกฝ่ายเขาตีเรามาเลยแต่เขาก็ขึ้น Flash Timing ครับใช้เอฟเฟกต์อะไรก็ไม่รู้มึงทำไปทำไมวะพี่ ทำการโอน core ด้วยเอฟเฟกต์ของ Dragno Shock Troop ครับเราก็ไม่ทำการป้องกันครับเพราะดูยังไงยังไงกูก็แพ้ จบแล้วครับกับเกม Battle Spirits Saga ถ้าชอบก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับสาธุครับสาธุ